มาเที่ยว บ้านแม่กำปองมาจอดรถบ้านร้านชมนกชมไม้ ก็ที่นี่เขาจะเก็บค่าจอดกันจริงๆแล้วห้าสิบบาทแต่ที่จอดรถที่นี่เป็น ห้าสิบบาทเอาไปแลกแลกเป็นของดื่มของกินได้สำหรับเฉพาะลูกค้า ของร้านชมนกชมไม้ แล้วก็ ผมจะเดินลงไปข้างล่างเพราะว่า เมื่อกี้ผมขึ้นมาใช้เกียร์หนึ่ง คลัตช์มันไม่ ชันมากจะไม่กล้ากลับลงไปจะเดินลงไปเอา จะให้ดูตรงรถฟรีเมื่อกี้มันเป็นโค้งหักศอกพอดีเลย ก็เลย ฝาก รถร้านร้านนู้นไว้ บัตร เสียค่าจอดห้าสิบบาทแต่บัตรมาแลกเป็นอาหารได้ที่นี่เขาเสียค่าจอดรถห้าสิบบาทกันทั้งนั้นเลย ที่จอดรถมันหายาก ตรงนี้ เข้าใจว่าไม่มีเฉพาะรถผมที่ฟรี ครับ รถคันอื่นเขาก็ฟรีมาเมื่อกี้รอยนี่รอยล่าสุดคือรอยรถผมนะครับ <laughs> อ่า
ถ้าไปปลายอย่างนี้น่ะ หักศอกอย่างนี้แหละ
สาเหตุที่มันฟรีเพราะว่าผมมาชะลออยู่ตรงนั้น รถแรงส่งหมด คือมาเหยียบเกียร์หนึ่งพุ่งมันก็เลย กลายเป็นฟรีไปเลยมันเป็นโค้งไม่ถึงกับหักศอกมาก ก็ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายเนี่ย สำหรับรถเลี้ยว กลับกินเลนกัน <laughs> ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว คนน่าจะเยอะมาก อ่าก็มีรถบริการนำเที่ยวน้ำตกชุมชนกิ่วฝิ่นใจแอน ก็เหมือน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูถามดูราคาเขาว่ามันเที่ยวกันเท่าไหร่เพราะ รถที่นี่มันน่าจะใช้โฟร์วิว ซะส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีเกียร์ธรรมดา เนี่ยสาเหตุที่ฟรีเมื่อกี้นี่ก็คือตรงนี้ จะชันแล้วเป็นโค้งหักศอกแล้วผมมาชะลอรถอยู่ตรงนี้ รอรอยรถฟรี ฟรีขึ้น ก็มาเดินตรงนี้ก็ระวังรถด้วยเพราะว่าเขาจะตีโค้งกันไกล ก็เห็นดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นก็ ก็มีเยอะคนอื่นเขาก็หาจะเห็นมาสำหรับผ้าแดงนี้ ทางนี้เขาจะ ใส่ไว้เพื่อว่า มันเป็นโค้งอันตรายเดี๋ยวขากลับมาดูทั่วๆค่อยกลับมาถ่ายรูป ผมจะหาก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ที่เขามากินเยอะๆที่เป็นวิว น่าจะอยู่กลุ่มนี้ <laughs> ก็มีเด็กวัยรุ่น มาเป็นส่วนมาก มันเป็นไฮไลท์ที่วัยรุ่นจะชอบมา นี่ไปห้อมดอยเช ก็ไม่มีอะไรเป็นไฮไลท์ตรงนี้ ตรงนี้มาต้องระวังรถตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาใช้จังหวัด จังหวะพุ่งขึ้นพุ่งลง แม่กำปองครับ <laughs> อันนี้ก็คือรถเหมาเที่ยวนำเที่ยว ส่วนมาก จะ ใช้กันเป็นโฟร์วีล ก็ที่แรกก็ว่าเป็นหมู่บ้านธรรมชาติ แต่ก็มีหลายหมู่บ้านใกล้ๆเคียงกัน เขาก็น่าจะ แตกแยกไปทำเหมือนกันอยู่ เข้าใจว่าประมาณนั้น เพราะแม่กำปอง ต่อไปคนก็น่าจะแน่น ก็เกือบทั้งหมดทำไว้บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวก็ลงไปถึงชุมชนจะไปถามข้อมูลอีกทีหนึ่งว่า ไฮไลท์จุดเที่ยวของเขามันอยู่ที่ไหน แต่เฉพาะตรงนี้เขาจะมีรถ เหมาท่องเที่ยวรายวันคือไปเป็นกลุ่ม เข้าใจว่า พาเข้าไปที่เที่ยว มี สามสี่ จุด ตกยี่สิบบาท คงจะไปอยู่ที่จุดศูนย์รวม ที่เที่ยวมีรถนำเที่ยว ก็ไปรถ อ๋อ อันนี้เป็นจุดรวมศูนย์รวม ที่รถนำเที่ยวออก น่าจะเป็น ส่วนกลางของ หมู่บ้านแม่กำปอง มีรถ พาเที่ยวน้ำตก ไปกลับยี่สิบบาทก็คือคนละสี่สิบบาท